โอเคก็จะกำลังเก็บไปได้แค่นี้ครับ ไม่ตกกระเจนกันดีซ้ำครับ แกแค้นแม่งเลย เปิดส่องไฟเลยโอ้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  โอเค ใช้ได้ใช้ได้ โอเคใช้ได้นะครับ โอเค โอเค แป๊บนึงนะครับ เปิดแสง ไม่มีอะไรมากครับ หลังรถอยู่ นะคะ อุ้ย ผมไปตอบดิเฟซแล้วครับว่าไม่คืออะไรนะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นคลิปนี้ไม่เอาครับ จริงๆดูแล้วว่าแค่มันคือคำสั่ง แล้วมันคำด่ากันแน่นะครับ เพราะแม่เป็นคำด่านี่ผมนี่ปืนแตงแต่รวยนะครับ คือมันก็ขอรวยนะครับโอเคต้องถือกล้องมันก็ตลอด เพื่อไม่ให้มันมาเตะคุยเราอะไรอย่างงี้ นะครับโอเค บอกหลอกไม่มีนะโอเค มันก็มึงห้ามเดินนะโอเค มันก็หายไปเว้ย ยัง นี่ก็ตามเฟดดี้พักหนึ่งนะครับ น่ารักมาก แรงก็ยังไม่ไปโอเค พลังงานก็จะหมดนะเพราะว่าไม่มีใครมาเลยนะ มันก็ไปก่อนจะมาหรือเปล่า ที่สบายใช้ได้เว้ย มีใครมาตัวโอ้โห ใบหมด มูโทมีใครอยู่ในมูโทไหม โอเคแมงโก้ บอลลูนบอยยามานะ ปกมุดไหนอะไร เป็นหน้ากากแป๊บโอเคไม่มีใครนะครับ แมงโก้ยังไม่มานะครับผมตรวจแมงโก้อย่างราบเรียบ อือฮึ ไป ไม่ไม่ไม่ใช่คือเฟรดดี้นะ จำสแกนนี่ร้องจับ โอเคก็อย่าลืมนะกดไลค์ subscribe นะกดเซเวอรี่คอมเมนต์ว่าคุณเจ้าหรือเปล่าโอเคไปละ